สวัสดีครับพบกับแมทชิงบัดดี้ไฟท์ นิวไดร์ฟประจำร้านการ์ตูนพี่พงษ์วันเสาร์ที่ 25 ตุลาคม ปี 2568ตบมือหน่อย
เย้
วันนี้เขากลับมาอีกครั้ง กับเวอร์อะ
ไม่ต้องไป ไปนั่ง
กับเวอร์ที่รักของเขาสวัสดีครับ คนนู้นไม่ใช่คนนี้ต่างหาก
สวัสดีครับพี่โนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเอนเชนครับ
เมื่อ
เย้
คนนี้ชื่ออะไรครับ
เทครับ
ชื่อเตเตเล่น
เป็นเชครับ
นี่เตเล่นเชนสายอะไรด้วยสายอะไรด้วย สายลุง
เน็กเกตก่อน
เป็นเชนสายลุงในเกียรติดราก้อน พบกับพ่อหนุ่ม
นี่ครับผมรีบเดินดิน
สวัสดีครับ รีบเดินดิน บินได้ไหม
ลิฟ
ผู้รักในบัดดี้ไฟท์
ได้อยู่
ND
ผู้รักในวันไฟ ND
เอ้ย มีทุกชุด
ลิฟเหมาเอ็นดี
ไม่เป็นไรครับ
มีทุกชุด
วันนี้เล่นอะไรครับ
เล่นฮีโร่เลเจนด์ครับ
ขอดูแฟนหนะครับ
มีทุกชุดไม่พอ
ดูแฟกหน่อยนี่แฟกเป็นชินยูบี06ป่ะ
นี่ซีวี 06กับ
ใช่
เนี่ย
กับ
กับอะไร
มินตัน
มินตัน
มินตันดิ้งดอง
เซฟชนะแค่ให้แฟดฟอยนายไปแล้วทำไมนายไม่เปลี่ยน
ได้จากงานมานี่
ขอโทษเพื่อนลืม
แล้วเพื่อนลืม
มาขอให้ก่อนดีกว่าประชาสัมพันธ์กันนะครับ วันพุธที่ 29 ตุลาคม
เริ่มก่อน
68 หรือพุธที่จะถึงนี้นะครับ
เฮ้ยแลกกันสับก่อนไหม
เออ ลืม
ก็จะมี
เรียงกองแล้วเนี่ยรู้ป่ะ
บัดดี้ไฟท์โอเวอร์ไดชุด100อสูร FD11 ออกมานะครับ
โอ้ย น่ากลัว
ครับ
ใครที่สนใจสามารถซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์และหน้าร้านเช่นเคยนะครับ ช่องทางออนไลน์ก็ถึงที่คำอธิบายใต้คลิปได้เลยนะครับ
ครับ
เกมเริ่มต้นขึ้นแล้ว
ชอบ
แล้ว ND มันจะออกกองใหม่ครับ
อ๋อ ND O N N ไม่ยังไงไม่มีไม่ยังไงนะ
ไม่มี
อยากได้ใหม่แล้วอะ
จ้ะจ้ะ อุ้ย
โอเค
อยู่ที่เดิมเลย
เหรอ
จั่ว
ผมก็คิดอยู่ผมหาไม่เจอที่
อยู่ที่เดิม ต้องหาเขา
ชาจั่ว
ไหนที่เดิมดีตรงไหน
ใช่ป่ะ
ไปซิงค์นะ
ตัวนี้
ชน
ครับ
เปิดเจ็ด
ย้อนซิง
หาเบสไม่ชินขึ้นมือ
ชนเลย
ครับ
เจ็ดไป การ์ดเบิร์ด
อืม
หยิบไปดูแล้วก็หยิบใบฟอร์ขึ้นแทน
เอาไหม
เรียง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 
เตบอกจะทำอะไรก็ทำ
เออทำอะไรไปก็ทำ
ผมมีอะไรที่บนมือคุณรอผมเลย
รอดูอยู่ ตัวนี้
ไม่ได้อยู่บนมือแล้วอยู่ข้างตัว
ทิ้งวินเดอร์สหาไม่ก็100 0
ครับ โอ้ยจริงวิทยาสหาครับ
จั่วสอง
โอ้ยเก่งมากครับ
พอมันเป็นทั้งสองเลยเก่งจังเลยอ่ะ
วันนี้ขอ
รัดเบอร์นะ
เขาหยิบอะไรมาครับ
เรื่องไปบัดดี้ฮิว
โอเค
ตื้อดึง
ตื้อดึงตื้อดึง
เป็นขี้จบเทิร์นมา
โอเคครับ
ผมจะหนึ่งคิดตีคุณทำไมล่ะครับพี่
รักษาเลือดผมไว้
สอง
โอ้ยสองชี้
อ่ะ
จบ
โจ
ครับสำหรับ Buddy Gift Counter นะครับมันไม่ใช่การ ขึ้นมือนะครับมันคือการหงายในช่อง buddy
ถูกต้องนะครับ
จริงๆแล้ว buddy gift มันก็อยู่ใต้ในโซน buddy แหละ
ต้องเราชมก่อนชาโจทำอะไรไหม
มันเป็นการบังคับหงาย
เอาเลย
โอเค
ตัดเวท
มีสองมีเกียรติเดียว
เอา
เฮ้ย
โกงไง ผมได้บัฟมาได้ตัดเวทต้องจ่ายเลือดแทน
เฮ้ยเก่งว่ะ จะเล่นหนึ่ง
คือ
เอาเลย
เปิดเจ็ดหยิบ
ใจเลือด10
โอ้ย
แล้วก็รอหรือว่าเนเกต
ครับผม
ใช้อะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับเพราะไม่ได้บอกว่าไซส์อะไร
ใช้อะไรก็ได้
อาจจะเขียนก็ได้แต่มองไม่เห็นเลย
7
บอกว่านำนักกระหลอดหนึ่งใบแล้วเจ็บสองเป็นนักกระหลอดด้วยอะไร
ที่เหลือ เรียงใต้กอง เนี่ย
เก่งไปอีก
อยู่ใต้กองหมดเลยของที่อยากได้
หยิบเป็นมังกรตัวใหม่นะครับที่คนไม่ค่อยเล่นกัน
มังกรตัวใหม่มากเลยครับมันเพิ่งโผล่มาเมื่อชุดที่แล้วครับ
แล้วคุณรู้ได้ไง
ทำไมผมจะไม่รู้อะ ไม่อยากจะพูดหรอก
อืม
เพราะว่าผมซื้อทุกชุด
นี่
เอ๊
เคฟังไว้นะครับ
ผู้สนับสนุน
ผมรักบัดดี้ไง
เอาชื่อนี้ไปครับพี่ลีฟ
รายใหญ่
พูดอะไรวะ
ร้านพี่พงษ์
แต่สองเกต
ผู้สนับสนุนรายใหญ่
ซื้อบัดดี้ไฟท์ ND ทุกชุด
เอา
สี่กล่อง
ชุบ
ใช่ครับ
อันนี้ใบผิดปะ
ซื้อแบบ ชิวๆเลย
ถูกแล้ว
เอาเลย
ใบอันนี้ใบถูกปะ
ใช่
ชวบเข้าสู่
มันจะมีใบหนึ่งอะใบผิด
มันคือใบหลังกล่องไอ้ชุดนั้นอะ
ใช่ใช่ใช่
มันเลยผิดใช่
ผมมีเหมือนกันนะครับ
ครับผมก็มีครับ
โคตรฮาเลยใบนั้นอะ
เอ๊ะอันนี้มันเป็นเทคไม่ลงไหมหรือว่าอะไร
ครับผม
เมื่อลงครับเอาขึ้นมือไหมให้ไหม
อ๋อไม่เป็นไรโอเคถ้างั้นตีละ
โอ้เก่งเกิน อุ้ยตีเลยเหรอ
ใช่สามคิ
โอ้ยจัง
ตีเท่าไหร่อะ
7,000
7,000 8
เฮ้ย
โอ้
ทำอะไรเปล่าตัดเวทเคาน์เตอร์ได้ครับ
เคาน์เตอร์ได้ใช่ไหม
เคาน์เตอร์ได้มันตัวนี้มันอยู่การไล่ก่อน
ยัง ใช่ครับกำลังอยู่ในขั้นตอนการไล่
มันอ๋อมันบอกมีเป็น5,000เลย
เช่นหนึ่ง อ๋อใช่บวก 5,000
ใช่ครับ ไม่บวก power แต่บวกแค่ defense เฉยๆรอไป 5,000
เออ
โอ้ย
จะตัดเวทตัดเบิร์นหมดไหมครับ
ดุมาก เฮ้ยแต่ว่า buddy gift คุณก็มีมากกว่าผมแล้วนี่หว่า
ใช่
ทิ้ง
นี่ตัวนี้
ใช้เทคยังคงอยู่
ใช้เทค โอเค
อืม
ทิ้งนะแล้วก็เทคของนี้ไม่ถูกทิ้ง
คิว 2
คิว 2 ชั้นหนึ่ง
คิวสอง โอ้
แล้วก็หงาย buddy gift
อ่าฮะ
นี่ครับ
skill ของ buddy gift ของไอ้นี่
คิวอีกหนึ่ง
คิวหนึ่งนี่ไงโอเค
อ่า โอ้ยไกล
ภูมิใจอะจัด
ลุกขึ้นมา
เก่งมาก
มาเก่ง
โคตรเก่ง
double สามคิ
ลุกมา
โอ้ย
โอ้ย
เจ็บอะเจ็บ
นี่ใครก็โอ้ย
เจ็บ เจ็บอะเตง
ผ่านแล้วจ้ะ
เตเต้ทำไมทำแบบนี้
เอาผิดซะงั้น
จั่วเลย
ไม่ควรจะร้องขอไอ้นี่ แบริสเอ็นดีได้ลืมไปมันเพิ่งมีไป
เจ้าอีกเหรอเจ้าอีกเหรอ
อยากให้เดินไอกลับมาครับขอดูแลเลยครับ
อ๋อแล้วก็นายมันห้ามมุมแรงเป็น buddy ใช่ป่ะ
ขอแล้วขออีกเอ้ย
อย่าเลย
ขอได้ไหมครับผมขอโทษครับผมจะไม่เล่นอีกแล้ว
เราไปเปิดสูตรอร่อยเองอะ
ใช้เทค
โอเค
ทิ้งจั่ว
โอ้ย
มันเห็นที่เรียบง่ายแต่เก่งมาก
จริงมาก
ใบเดิมได้เลย
เป็นเทคเมนนะ เก่งจังอุ้ย
เฮ้ยไอ้นี่ใครเนี่ยหล่อจัง
ลงหุ่นรบประจันบานหมายเลขหนึ่งไม่รู้ชื่ออะไรวะ กาวเซอร์เพน
โอ้ย ตีฮิตดิ
เอาแบทนะครับ
อ๋อ อันนี้ตีเข้าไหม
ไม่เข้าครับ
โอเคถ้างั้นก็จ่ายเลือดหนึ่งยกเลิกการโจมตี
ฮูดกราเคสครับผม
ครับผม โอ้ยไม่อยากให้ผมได้หาเลย
ในเกียรติมันไม่เอาผม
จบแล้วจบแล้ว
จบแล้ว
ไม่ชอบผ่านนะครับ
อุ้ยพี่ลีบอกอะไรกัน
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
ผ่านใช่ไหมครับคุณลิฟ
อะไรอะ
ผ่านยัง
ผ่านแล้วครับ
โอเค stand buddy ครับเริ่ม
ทำไมเมื่อกี้ได้ยินว่าขายวะ
turn โอ้
ขายอะไร
อะไรใครขายวะ
อะไรวะ
ขาย
หืม
เมื่อกี้ใครได้ยินเสียงมั้ยไม่ได้ยินนะครับ
โอเค ตำนานเราใช่มาก่อน
เอาเลยครับ
โอ้ย
ละเอียดเนาะตำนานอะ
อะไรวะเนี่ยอาจ่ายเล่นหนึ่งเปิด7หาแล้วก็หลอดหรือว่าเนเกต
เอาเลยอุ้ยภูมิใจว่าจัดมาเก่งขนาดนี้
โคตรเก่งเลยอ่ะ
ภูมิใจในเตจริง
ฮะ
ฮะ อะไรไป
ๆคุณมาเล่นอะไรกับผมตัวจริงเขานั่งอยู่หน้าผมนี่
พูดไป ไม่เรียก ต้องเรียกพี่ด้วยนะต่อไปจ้องขวา
ครับผม
เทค เห็นบัดดี้สแตนอยู่เดี๋ยวไปดิ
นี่ไง
แล้วก็หยิบ
นี่แล้วก็เอามายัดต่อ
ที่เหมือนบัดดี้อีกแล้วก็ แฟม
เพราะว่าตัวนี้เป็นดราก้อนลอร์ดเหมือนกัน
โอเค
นี่ไง
โอเคตีต่อละตีต่อ
โห
เป็นไงเป็นไง
นี่เป็นเท่าไหร่ 2,000 ใช่ไหม
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ใช่ครับบางเป็นสด
2,000ตี
ไม่ให้
เฮ้ยเอา3คิรับไหม
โอ้ยโดนตัดเวแน่เลย
ก็รู้ดิ
อุ้ยยอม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 
อ่ะ
ไล่
มีมือกี่ใบ
ยกเลิก มีเท่านี้
โอ้ยยังไม่ใช้อ่ะมือยังเยอะ
น้อยๆ โอ้ย
ว้าย
ลุกขึ้นมา
โอ้ยมัน
ยังไม่ใช้
ดับเบิล
ไม่ใช่ไอเด็กนี่
ผ่าน รู้มีของดีกว่านั้น ค่อยๆนวดก็ได้
โอ้ยแม่งเอ้ยแม่งรู้เยอะเอาเบื่อวะ
นี่ค่อยๆนวด รู้เยอะ
เบื่อคนรู้เยอะไม่ชอบเลย
เด็กกูแท้ๆยังจะรู้เยอะอีก
เออ
เลมอน
ยากเลยทีนี้ ไม่ตัดช็อตนั้นนะงงเลย
ไม่ตัด ตัดทำไม
ไอ้วาคิลงวาคิลี่มันหายไปไหนหมดวะ
นี่มันใช้กับฟูกูไปหมดแล้วไงนะ
อยู่
ใช้เอาใช้เอาพอรอบชิง้มัน
โอ ย
ริวโซนโล่งไงนะ
ว้าตัดเป็นมา
อันนี้อะไรนะจั่ว2ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ยของแรงอ่ะจ่าย2เกตเนาะ
ใช่ใช่ใช่
จ่าย 2 เกต
ที่จริงมือสั่นนะเมื่อกี้
ต้องทิ้งก่อนต้องทิ้งก่อนจริงๆก็
มือ
ทิ้ง
ทิ้งก่อน
สั่น
แล้วก็หลอด
โอเค
อุ้ย
ไม่ในเกมไม่ใช่ทิ้งดราก้อนลอร์ดไอ้เต
โอ้โหไม่ยิวเลย อ่ะต่อไหม
ต่อครับต่อครับ
มือสั่น
มือสอดลิงลิงลิง
skill มันเก่งมากใช่ไหม skill มันทรงพลังมากเลยแบบสั่นโคตรหนักอ่ะ
อยู่คนเดียวแล้วก็
จ่ายได้2
ครับผม
โอ้ยมือสั่นโอ้
โอ้ย
เทคเอ้ยโอ้ยมัน
ผมยังมีหนึ่งอยู่
ยังมีหนึ่งอยู่
ยังมีนึงอยู่โอเค
โอ้มันต้องมีมากกว่า
ก็มากกว่า
อันนี้ก็ได้เหมือนกัน
ก็ได้แค่โอเคได้ครบเลยนะ
อุ้ยไม่ใช่แค่นะครับนี่ลองดูฮิวสี่
คิว 2อ๋อใช่คิว4ด้วย ชาร์จ1แล้วก็หงายไปที่กิฟ
แป๊บนึงเชื่อน
ในลองอธิบายดีว่าทำไมถึง QC เพื่อคนไม่เข้าใจ
ก็อันนี้ลง
เทคไปที่กิฟ
ใช่
อันนี้จุดทิ้ง Q2
อันนี้คิว2ก่อนคิว2 ชาร์จ1แล้วก็หงายไปที่กิฟก่อน
ใช่ใช่ใช่
อืม
แล้วทีนี้เทคไปที่กิฟก็บอกว่าถ้าไอตัวนี้ถูกทำลายแต่ว่ายังคงอยู่มันจะได้คิว2
ทำลาย อืม
แป๊บนึงเชื่อนอันนี้ได้ไหมเชื่อน
อ่า
หรือว่าต้องล่างก่อนอย่างเดียว
ง่ายมากกว่าเราไม่ใช่เท่ากันไม่ได้
อ๋อถ้างั้นก็ไม่ได้เกรดนะ
มากกว่า
ได้เออแล้วง่าย
ชุบ
โอเค
คืนไง
ง่ายมากกว่าเรา
หงายคืนแล้วก็ไม่ได้เกรด
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวแม่งโกงเกิน
จริงปั๊มไม่ได้กิฟต์เธอทุกอย่างได้โคตรเก่งเลยไงต่อผ่านไหม
ผ่านครับผมสู้พี่ไม่ได้แล้ว
โอ้ยเขาพูดได้
สู้ไม่ได้จริงอะ <laughs> ไม่จริง
จัดมาเก่งเลย
เออจัดมาเก่งเกินเอาไม่ได้
โอ้ย ออกตอนนาราชันมังกร
เอาเลยมันเจอทุกรอบเลยเว้ย ได้ใครวะได้ใครวะ
มีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
อุ้ย
ไม่ได้
โอ้ยแบ็คไฟเดย์
เมื่อกี้ไปเมื่อกี้ไป
2ใบ
โอ้เอาเลยเลย
นี่เก็บ1ไลท์นะ
เอาครับครับครับ
จั่ว 3เก็บ2
ครับผม
โอ้ยโอ้ย หีเหรอ
เฮ้ย
ตืด ช้าไปช้าไป
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ช้าไปช้าไป
2
เออ
ไม่ต้องให้ดูด้วยเลย
ไม่ให้ดูทำไมให้ดูทำไม ใจดีนะครับคนคนนี้
ยุคเก่าชอบให้ดู แบบ skill เบอร์3เนี่ยชอบให้ดู
อ๋อมาลงสนามไม่ต้องช่องไหนก็ได้ดีกว่าไปอีกตัวนึง
ถูกต้องนะครับ
ไป เอาเลสมาเดียว
แล้วก็เหมือนเดิม
ดูดไปจวบ โอเค
เตะนะ
แอดเฟด
ครับผม
ดีเป็นเท่าไหร่
ตัวไหนตัวนี้หรือตัวนี้
ไม่ไอ้นั่น
โอ้3ครับ3
มุ้ย3เลยเหรอลิงก์2ก่อนแล้วกัน
โอ้ยแม่ง ไหลแดม
น้อง
ทำอะไรไหม
โอ้ยเคาน์เตอร์ด้วยเหรอ
ใช่ใช่
ได้ ว้า
เพื่อยิงเพื่อยิง
เอา3คี
โอ้แม่งเด็กจัดมาเก่งเกินทำรับไม่ได้ว่ะเอ้ย
3 คี เฮ้ย ไปนอน
เฮ้ย เฮ้ยอ่านดีๆอ่านดีๆอ่านดีๆ
เออแต่
โอ้ย
อ่านดีๆบอดต้องโลกครับน้อง
โอ้ยเสียดาย เสียดายแล้วกันพลาดเลย
ตัดเบรกก็จบแล้วเมื่อกี้
เออจริง
พอดีว่าผมแบบ
อยากเท่อะ
อยากให้ผมเล่นทุก
ใคร ที่จริงแล้วผมไม่มีนะก็หลอดอยู่ในมือนะครับ
ทำอะไรป้าพูดเองนะ
เนี่ย
จวด2ใบ
มา
เดี๋ยวเราจริงแล้ว
เอาเลยผมให้ชัวร์
ดึง
โอ้ยอะไรวะแม่งเอาฮาปะเนี่ยลองปัดดวงดู
ได้
ปัดดวงคืออะไรวะทิ้งจั่ว
ไปได้ดม อย่าบอกนะว่าจะเป็น ultimate card burn
เป็นการ์ดสีเหลืองๆหรือไม่ เฮ้ย
เฮ้ย
เอาดี
โอ้ my god
เอาดีการ์ดเหลืองๆ
อยู่จั่ว
skill การ์ดเหลือง
มันขึ้นใช่ไหม
ๆมันมาแล้วไง
เงียบเลย
เงียบเลย
เริ่มออกล่าแล้ว
ฮาเนี่ยฮาเลยนี่ไง
เฮ้ยทำอะไรได้
เปิดเจ็ด
เอาเลยให้
ให้ทุกอย่างแหละ
ไม่มีไงเลยให้
เจอการเบอร์ช็อตเนี่ย
เมื่อ พี่บอลเด็กมีคำถาม
ครับ
เปิด7เนี่ยถ้าสมมติว่ามันบอกว่าเปิดไม่เกิน7แล้วถ้าเปิดใบหนึ่งได้ไหม
ได้
นี
ถ้าออกไม่เกินได้
่
อุ้ย
เอาการเบอร์ขึ้นมือ
การเบิร์น
เราจะจั่วเปิดใบหนึ่งพูดอยู่แล้วขึ้นไปเลย
ด่วน
เปิดหนึ่งจบไม่เกินเจ็ด
พอไหมวะ
เปิด1จั่วไม่เกิน7
เปิดหนึ่งกลัวไม่เกินเจ็ด
เทคอะไรวะ
มันจะมาแล้วใช่ไหมเอาที่เมตกการวันดู
เฮ้ย ไฮเปอร์เอเนจี
พี่บอลควรภูมิใจนะดู
ทำอะไรบ้าง
ลิมันจัดดิดูดิโคตรมิ
น่าสนใจ
เฮ้ย
โคตรน่าสนใจทุกเลย
โคตรน่าสนใจเลย
อย่า มีใบด้วยเว้ยเอาไง
เอาก็ให้เอาไปเลย
เอ้าให้เลย
มันเชื่อได้ว่าแม่งไม่มีเฉยแม่งไม่มี
ฉันเล่นโง่ไปแล้ว
วัดดวงอะ
เงียบ
เฮ้ย
เอาวงมาวัดอะไรและสาระ
ม
นี่
มือเกต
า
ผมสอนคุณว่าไง ND ใช้ดวงอะไร
นี่ครับ
ดวงจั่ว
ข้อคิดก่อนเอาเลย
หาอันนี้กำลังหาทางรอดใช่ไหม
มัน
ตึ๊บปึ๊บ
ไม่หาทางประกอบร่างดีกว่า
อ๋อ
เขากำลังแบบโชว์ชิงกะอยู่
หาทางแบบ
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ อันนี้ตึ๊บ เช็คก่อน
อื้อหือลุ้น
คิดก่อน
เอาเป็นบัดดิกนี่
จริงกัน
โอเค
บัดดี้กิฟ การ์ดเบิร์น
โอ้ยใช้เลยทิ้งวันนี้
ทำอะไรได้นะ เอามือเข้าโซ่ปะ
เอ้ย ใช้ไปแล้วบอกว่าวะเอออดกินถ้างั้นอะ
ใช้ไปแล้วทิ้ง ทิ้งไว้ไหนไป
ช็อตนี้น่าจะทิ้งเพื่อโจยอื่นไปใช่ทิ้งไปแล้ว
ทิ้งไปแล้วทิ้งไปแล้ว
แม่ง
อ๋อทิ้งไอ้การ์เทนโอวะ
อด ใช่ใช่ใช่
โอเคใช่
ไม่ทันแล้วด้วยรอไปแล้ว ขึ้นไม่ได้แล้วขึ้นไม่ได้แล้ว
เอา
ไหล
เละ
อ้าว
แดม
เละเลย
เอา ขึ้นแบบก็ข่าวไว้ในมือไม่เป็นไร
เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
คุณรบประจำบานเลขที่2
คุณลงประจำพัน
ไม่เห็นรู้จักเลยคุณใครเนี่ย
ไอรอนบัต มันซาคู่นี่หว่า
เอ้ยนี่แหละ
เฮ้ยจะหลุด
หลุด
หลุด
เข้าตูดโอ้ยสูตรเหมือนกันนะ
แล้วก็ชี้2ตัวบวก3
ดูเพอ 30,000
อ๋อ
30,000อะไรวะอะไรวะ
อ่ะ เอา
อ่ะคู่นี้บวก3เป็น6
โอ้ my god แข็งแกร่งมาก
อุ้ย
6,000
6,000
โอ้โห
อุ้ย
อุ้ยเมื่อกี้ไหม
สองใบเท่านั้น
อยู่ก็เท่า
เอ้สองใบเหรอ
ใบน้อยด้วยน้อย
ไปแล้วก็ขอบคุณกินมานานแล้วเพื่อนไป
ไปเลย
ตายก่อน แล้วไอ้นะ
โอ้ยบัดดี้กิฟต์สี่
โคตรเยอะ
หวานเจี๊ยบเลยมาตีต่อเลยได้
มีแค่นั้นแหละเพราะอันติเมทยังไม่มา สอง
ที่เหนียวใช้ไม่ได้ด้วยไม่มีลิงก์ไลท์
อันนี้ ตัวเล็ก
น่าจะ
เอาไหมอ่ะ
นี่ไม่เลี้ยวทั้งนั้นแหละไร้สาระ
ผ่านไหม
นี่
สองทีนะ
อ๋อสองนะโอเค
จบละ
โอเคเริ่มเดิน
อ้าว
มีการบอกนะยืมมาแล้วเพื่อน
อยู่แล้วเพื่อน
อ่า ยัง
ยืมไปถึงจุดนี้ได้ไงวะ
มึงเก่งมากนะที่มึงอยู่สถานนี้ได้มึงเก่งมากนะ
เมื่อกี้ เนี่ย
อู้
สุดโหดเลย
อู้ค่อนข้างน่าสนใจ
มันค่อนข้างน่าสนใจ
อะไรสนใจอะไรไหม
อยู่แพ้เท่าไหร่นะ
สามสาม
3 3นะ
เอ้ย สามตาเบอร์เห็นสองเนี่ยวะ
ไปผมต้องใช้ตัวนี้ละ
เฮ้ยมันบัดดี้เก่าผม
ใช่
วันนี้เก่าอี
จำได้ไหมจำได้ไหมเนาะโคตรเก่าเลยนะ
มา เว้ยมากินมาที่แท้จริงฉันไปแล้ว
ไม่อันนี้ของจริงเนี่ยตัวปลอม
มาลิงก์ตีกลาง 9,000
เฮ้ยลิงตีด้วย
กระโดดหลบ
เฮ้ยทะลึ่งตีแบบนี้เหรอ
เฮ้ย
ไม่ถ้ามันตี 7,000มันกดเคาน์เตอร์บวก
ใครสอนวะ
5,000 ได้ไง
คิดว่าผมมีไง
โหมันใช้จำนวนไว้ตั้งหลายใบมันมีมันก็เกินไปว่ะ
มี มันก็มีได้อะ
โอเค
เดี๋ยวคุณก็รู้ว่าผมทำอะไรได้
มาแล้วใช่ไหม ultimate card burn อะ
ไม่
ฮะ
เอาติเบตเทนบุ
โอ้ย
เฮ้ย
บูบู
บูบู
ไปไปไปไม่เอา
สองเกต
ใส่แตก
คำหนึ่ง
ใช่ความหนึ่งอันนี้แล้วก็เอาหนึ่งใบ
เก็บตูดหนึ่ง
จอ คู่นี้
เบร
ไม่เกินหมื่นใช่ปะ
ใช่
ไม่เกินหมื่นแล้ว
เกิน 15,000
เบร
เฮ้ย เฮ้ยกัดคอเลยลูกพ่อ
เฮ้ยแม่ง
ยืนน้อยด้วยรักเลย
โอ้ยเทนบุ๋มน่ารักมากเลยว่ะขอหน่อย
มา
แดกวับ
ดูมันทำด
โดนีแอะนะ
เฮ้ยได้ข่าวว่าตีไม่เข้าเลย
แอะจริง
จบแล้วจบแล้ว
หุย
เฮ้ยไอ้เต้
ทำไมวะ ทำไมวะ
ไม่รู้โอ้ยมีตันจั่วสาม
เฮ้ยพี่ตั้นโอ้โหเอาเลยเอาเลย
ขอจั่วหน่อยนะ
คมๆเหล่านี้ไว้คม
คมแม่งคมจัดเลย
โอ้ยตำนานราชันมังกร้
โอ ย
ใช่คุ้มจัด
มันเล่นเด็กเดียวกู
เฮ้ย
เอาขอเปิด7ก่อน
เอาเลยเอาเลย
จำไม่ได้เหรอฉายาเขาไตเต้มังกรเพลิง
ระวังนะ เงย
อ๋อ
ต้องให้เขา
สม
เอนเชนต้องให้เขาจับคนเดียวเท่านั้น
อะไรนะ เดี๋ยวนะมังกรเพลิงใช่ไหม
มันโคตร
มันไม่เพลิงเลยนะ
เนี่ยเพลิงไหม
นั่นแหละ
เฮ้ยไปหากินกูนะ
เมื่อก่อนใช้บ่อยอะไอตอนเล่นอากิโตะ
ฉายาไต เต้มังกรเพลิงไม่ได้มาเล่นๆ
ใช่ไปเตะมังกรเพลิงไม่มาเล่นง่ายๆ
อยู่ไปไม่เท่าไหร่นะ
มีแต่ลงเพนป่า
อะไรนะ
1,000 1,000เชื่อ
เจอพัดจั่วดิ
2,000
สามสาม
3 เลยเหรอ
ทำไมลดเรื่อยๆวะทำไมลดเรื่อยๆวะ
ไม่ชอบมัน
สองสองไปหนึ่งเนี่ย
3,000มันเยอะอ่ะไม่ชอบเลย
เพื่อมึงเอออไง
อ๋อไม่เอออะไรไม่มี
อ่ะฮิวหน่อยแล้วกันฮิวหน่อยฮิวหน่อย
โอ้ย เอ้ยน้ำลาย
ขอให้อายปลดไวๆนะครับ
อ่ะแล้วก็ชวนหน่อยชวนหน่อย
โอ้โหย
โอ้ย
คมจัด
อะไรกัน
โอ้ย
ฉันรักบอดี้ไฟจริงๆ
ว่าไงคู่หูไม่ได้เจอกันนาน
คนลั่นอ่ะ
ครับ
โอ้ยสุด
พร้อมลั่นอ่ะ
เฮ้ยได้แค่นี้มาตี3พี่
พูดมาได้แค่นี้เกอโล
โอ้ย
อุ้ยได้อีกเหรอแข็งแกร่งจริงๆเออ
จบนะ
ลั่นจัด
ฮะ จบ <laughs> ตีไม่เข้า มันต้องบอกว่าบวกได้แต่ว่าไม่มีโซ
สุดยอดว่ะ
ลั่นลั่น
จบแล้วจบแล้ว
เราเอาชัวร์นะ เราควรเอาชัวร์ได้แล้ว
ไม่จะยอมโดนอะไรลิงสอง
ไม่เราชัวร์แบบนี้เลย
ว่าแล้วยอมโดนอะไรลิงสองอยู่นะ
ตัวจะลิงสอง
ปึ๊บปึ๊บ มาแล้ว
ชวบ
ภูมิใจว่าจัดตัวนี้มาเก่งได้ไงวะ
โคตรเก่งเลยเด็ก
มังกรสายลุง
แล้วก็เติมเกรดด้วยสิ่งนี้
โอ้ย
ลาดีส
โอ้ยแม่ง
หลังจากเล่นโง่ในที่สุดเราก็การันตีได้ละ
เล่นโง่คืออะไรวะ
สามคี
โคตรคม
การันตีตาย
ใช่
โล
ตัดเวท
อ้าวคม
การันตีตายแม่งหยิบไปแล้ว
ใครครับเกม
โอ้คมจัด
โหเด็กโคตรสุดยอดเลยลิฟ
เออเป็นไง คนมันเก่งไงจัดมันเก่ง
นี่
โหดโหด
ผู้ชนะครับเขากลับมาแล้วครับเต้เต้มังกรเพลิง
แต่เล่นพลาดเป็นเรือเล่นไม่ได้โง่มากเลย
นี่เต้เต้มังกรเพลิง
อุลตร้าแมนไดนา
เฮ้ยอะไรนะมันเหมือนนะ
โว้ไดนะ
แต่ท้าย
เซรีบไทโอไดนะ
เก มนี้คมจริงของฟาร์มปุ๊บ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 
มันติดกันแบบ
เนื้อเกิดอะไรขึ้น
มันเพิ่งบอกเมื่อกี้แล้วว่าทีนี้มันจะติดกันไม่เป็นไรดึงก็คือไอแตกไปแล้วแต่
ไม่มันแตก ไปแล้วแตกไปแล้ว
อ้าวฝากไว้อีก
ว่าอย่าติด
ติดเหมือนเดิม
ครั้งนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับวันพุธที่ 29 ตุลาคม 68 นี้นะครับก็คือ FD 11 100อสูรออกนะครับ มามันกันได้นะครับสำหรับโอได้นะครับส่วนนิวได้ก็ เดี๋ยวรอ แจ้งเพิ่มเติมว่าเขาออกอะไรเพิ่มนะครับส่วนช่วงนี้ก็ออกมาเป็น My Turn นะเป็น My Turn แบบเป็นตัว
ใช่
บัดดี้เหรอ
ที่เป็นพื้นสีทองๆอ่ะ
ใช่
ใช่
มีมา
พวกพื้นหลังแล
ใช่
ใช่
เขาเรียกว่ากระบัดดี้แล
ตอนนี้ก็
ใช่ไปที่แล
แกรนบัดดี้แหละ
บัดดี้แล <laughs> บัดดี้แล My Turn โอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับวันนี้ขอบคุณมากๆเอ้ยเต้กับมังกรเพลิง <laughs> เป็นจ้าบ
อุลตร้าแมนไดนาคอมเมนต์ด้วย
ฮะ ทำไมเป็นอุลตร้าแมนไดน่าวะ
อ๋อ
นี่ไง
ทำไมวะมันเหมือนอ่ะ
สวัสดีครับ